ผู้กองไอซ์เล่าวินาทีปล่อยโฮหน้าห้องผ่าตัดหลังส่งป๊อกผ่าตัดด่วน ต้องบอกว่าทนซาบซึ้งใจไม่ไหวเมื่อล่าสุดเพื่อนสนิทผู้กองไอซ์เล่าวินาทีปล่อยโฮหน้าห้องผ่าตัด หลังส่งทายาทเซ็นทรัลป๊อกภัสสรกรผ่าตัดด่วน ก่อนอื่นต้องขอส่งกำลังใจให้กับหนุ่มป๊อกภัสสรกรทายาทเซ็นทรัลลูกชายคนเล็กของสุทธิเกียรติ จิราธิวัฒน์ประธานกรรมการบริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าจำกัดมหาชนและอดีตนางงามจักรวาลอย่าง อาภัสราหงสกุลที่ล่าสุดต้องผ่าตัดด่วนก่อนตัดพ้อถึงลูกแฝดน้องมีก้ามีย่า จำใจต้องห่างอกรักษาตัวเองโดยมีภรรยาเป็นกำลังใจให้อยู่เคียงข้าง อีกทั้งงานนี้ต้องบอกว่าทนซาบซึ้งใจไม่ไหวเมื่อล่าสุดเพื่อนสนิทอย่างผู้กองไอซ์หรือร้อยตำรวจเอก พิชพงษ์สมกุลเล่าวินาทีปล่อยโฮหน้าห้องผ่าตัดหลังส่งทายาทเซ็นทรัลป๊อกภัสสรกรผ่าตัดด่วน โดยผู้กองไอซ์ก็ได้โพสต์รูปภาพผ่าน IG Story และระบุข้อความว่า กำลังใจของกันและกันขออนุญาตลงรูปถ่ายก่อนที่ป๊อกจะเข้ารับการผ่าตัด ผมและมากกี้ส่งถึงหน้าห้องประตูผ่าตัดได้เห็นความรักความห่วงใยของทั้งคู่ในบางวันที่สุขหรือทุกข์ ในวันที่เจ็บป่วยก็คอยดูแลเป็นกำลังใจให้กันตลอด แอบน้ำตาคลอทุกครั้งที่เห็นภาพความรักที่งดงาม นี่แหละคู่แท้เป็นกำลังใจให้เสมอนะหายไวๆแข็งแรงแข็งแรง รักทั้งคู่เสมอมาและตลอดไปปลอคุณหมอขอให้งดเยี่ยมก่อนนะครับขอให้ป๊อกพักผ่อนให้อาการดีขึ้นก่อนครับ